สวัสดีครับ สุดสัปดาห์นี้มีเกมที่น่าสนใจ ซึ่งจริงๆเนี่ยตามโปรแกรม liverpool จะต้องเจอกับเอเวอร์ตันในเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ไปเยือนสนามกูดิสันพาร์ค แต่ เนื่องจาก liverpool เนี่ยผ่านเข้ารอบมา เล่นใน FA cup ซึ่งรอบนี้เนี่ยมันเป็นรอบ 8 ทีม ผลตอบแทนเป็นเงินรางวัลสำหรับทีมชนะเนี่ยก็คือ 450,000 ส่วนค่าผ่านประตูเนี่ยก็หาร 2 นะครับ ไปเล่นสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดซึ่งก็เป็นสนามใหญ่ความจุเยอะนะครับ แล้วก็เก็บค่าตั๋วแพงกว่าสนามแอนฟิลด์เราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ส่วนนี้เนี่ยผลประโยชน์ตรงนี้ ก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ ผ่านจากนี้เนี่ย liverpool ก็จะมีอีก 2 เกม ถ้าสมมุติผ่านแมนยูไปได้เนี่ย ก็จะไปเล่นในรอบรองชนะเลิศ ซึ่งไปเล่นสนามเป็นกลางก็คือเวมบลีย์นะครับ แล้วก็ไปเล่นนัดชิงที่เวมบลีย์อีกทีหนึ่ง กรรมการในเกมนี้เนี่ยก็เป็นจอห์นบรูค VAR เนี่ยก็เป็นทิมโรบินสัน ดูจากผลงานของทั้งสองทีมนะแมนยูเนี่ยตอนนี้อยู่อันดับที่ 6 นะครับ เล่นไป 28 เกมเท่ากัน ชนะ 15 เสมอ 2 แพ้ 11 ดูจากตัวเลขน่าสนใจมาก ที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือ ประตูได้กับประตูเสียเนี่ยเท่ากันเป๊ะเลย 39 ลูก เพราะฉะนั้นลูกได้ลูกเสียเนี่ยเจ้าเจ้าก็คือ 0 มีคะแนนที่เก็บได้ตอนนี้เนี่ย 43 แต้ม ส่วน liverpool เองเนี่ยบนตารางเนี่ยอยู่ที่ 2 เล่นไป 28 เกมเท่ากัน ชนะ 19 เสมอ 7 แพ้ 2 ยิงไป 65 เสีย 26 บวก 39 ลูก มี 64 แต้ม ในฐานะเจ้าบ้านของแมนยูเนี่ยนะครับ ผลงานในการเป็นเจ้าบ้านเนี่ยอยู่อันดับ 9 นะครับ เล่นไป 14 ชนะ 8 เสมอ 1 แพ้ 5 ยิงไป 21 เสีย 20 มีลูกได้เสียบวก 1 นะครับ คะแนน 25 แต้ม liverpool เอาเฉพาะเกมเยือน liverpool เนี่ยอยู่ ที่ 3 ของตาราง เตะไป 14 เกม ชนะ 8 เสมอ 4 แพ้ 2 ยิง 27 เสีย 14 บวก 13 ลูก มีอยู่ 28 แต้ม ในเส้นทาง FA ครับเนี่ยวันที่ 7 มกรา liverpool เนี่ยบุกไปชนะอาร์เซนอลแบบทำใจแล้วนะ ก็ชนะไป 2-0 นะครับ แล้วก็ในวันที่ 8 มกราเนี่ยแมนยูก็บุกไปชนะวีแกนแอตเลติก0-2 ก็ในสกอร์เท่ากันเลยนะครับ วันที่ 28 มกรา liverpool เปิดบ้านรับ เลสเตอร์ แล้วก็ชนะไป 5-2 นะครับ ส่วนแมนยูเนี่ยเตะในวันเดียวกันนะครับ ไปเยือน นิวพอร์ตเคาน์ตี้ ก็ชนะไป 2-4 แล้ววันที่ 28 กุมภา แมนยูก็ไปชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ 1-0 นะครับ ในเกมเยือน liverpool เปิดบ้านเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันในเกมที่เอาเด็กๆลงเยอะเลยนะครับ ชนะไป 3-0 ในช่วงหลังนะครับแมนยูเนี่ยชนะ 3 เสมอ 2 ส่วน liverpool เองเนี่ยครับชนะ 4 เสมอ 1 แมนยูเนี่ยชนะ 3 แพ้ 2 liverpool เนี่ยชนะ 4 เสมอ 1 แมนยู ชนะเอเวอร์ตัน 2-0 แพ้แมนซิตี้ 3-1 แล้วก็บุกไปชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ 0-1 แพ้ฟูลแลม 1-2 แล้วก็บุกไปชนะลูตันทาวน์ 1-2 ส่วน liverpool เนี่ยชนะสปาร์ตาปราก 6-1 แล้วก็เสมอแมนซิตี้ในบิ๊กแมตช์ซึ่งเป็นเกมที่ liverpool เนี่ย ข่มจนทีมของเป๊ปต้อง play safe เสมอไป 1-1 แล้วก็เกมที่ไปเยือนสปาร์ตาปรากเราก็ชนะไป 1-5 แล้วก็ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยในนาทีที่ 90+9 จากนักเตะหมายเลข 9 ของเราครับดาวินขึ้นสะบัดโขกลูกนั้นจากการ assist ของแม็กอลิสเตอร์ผมเชื่อว่าหลายคนยังจำได้นะครับ แล้วก็ชนะเซาท์แฮมป์ตันในเกมที่เอาเด็กๆลงเยอะเลยนะครับ ชนะเซาท์แฮมป์ตัน 3-0 ระบบการเล่น แมนยูเนี่ยจะเล่นระบบ 4-2-3-1 ส่วน liverpool เนี่ย ก็จะถนัดด้วยการเล่น 4-3-3 แต่ในระหว่างเกมก็นั่นแหละนะครับก็จะมีการปรับการวาง formation ของนักเตะ แมนยูเนี่ย อังเดรโอนาน่าเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะครับแล้วก็ วาราน ดาโล อีแวน ลินเดเลฟ ก็ยืนในแนวรับนะครับ แล้วก็แดนกลางก็เป็นแม็กโทมิเน ไมนู คาเซมิโล แล้วก็ข้างหน้าก็เป็น กานาโช เฟอร์นานแล้วก็แรดฟอร์ดโดยเอาบรูโน่เฟอร์นานเนี่ยไปยืนเป็น false nine นะครับแล้วก็ใช้วิธีทิ้งบอลไปให้บรูโน่แล้วก็มีบรูโน่เนี่ยก็จะเซตให้ตัวที่เติมมาเข้าทำนะครับเท่าที่จับตาดูเนี่ยแมนยูจะเล่นแบบนี้ แล้วก็ยิงแมนซิตี้ได้ก่อนด้วย จากการยิงลูกพีจับยัดของ แรดฟอร์ดนะครับแต่ไปกระตุกขนจมูกของเป๊ปนะครับครึ่งหลังเป๊ปก็รัวยิงคืนไปทีละลูกทีละลูกทีละลูกแล้วก็ ปิดท้ายด้วยฮาลัน ที่ผมพูดว่ามันน่าสนใจก็คือแมนยูเนี่ยอยู่อันดับ 6 แต่ วิธีการเล่นของแมนยูก็คือไม่ชนะก็แพ้ไปเลยเสมอน้อยมากนะครับ ใน 28 เกมที่ผ่านมาเสมอไปแค่ 2 เกมเท่านั้นเองถือว่าน้อยมากนะครับ เลยทำให้ลูกได้และเสียเนี่ยเท่ากันเป๊ะเลย39เท่ากันนะครับ ยิงประตูก็39เสียก็39นะครับ เป็นทีมเดียวที่ บุกมาที่สนามแอนฟิลด์แล้วไม่เสียประตูขนาดแมนซิตี้ที่ว่าเหนียวๆนะครับอาร์เซนอลที่ว่ากองหลังดีๆเนี่ยนะครับก็ยังไม่รอดนะครับ แต่เราไม่สามารถทะลวงรถบัสแมนยูได้เกมนั้นใน liverpool เร่งจนเกินไป มีโอกาสถึง36หน ผมยังจำรายละเอียดได้เลยนะครับ หงุดหงิดมากเกมนั้น นะครับแล้วก็นักเตะที่น่าสนใจก็คือแท็กติกที่ใช้บรูโน่ เล่น false nine นี่ เป็นแท็กติกที่น่าสนใจแล้วก็สไตล์แมนยูก็คือทิ้งไปข้างหน้า แล้วก็ให้นักเตะที่มีความเร็วแล้วก็มีทักษะดีๆเนี่ย ก็พาบอลเข้าดวลซึ่ง ตรงนี้แหละนะครับถ้าเวลาแมนยูอุดเนี่ยนะครับ liverpool เนื่องจาก เกมที่เล่นในแอนฟิลด์เนี่ยเราเร่งจนเกินไป มันก็เลยทำให้เรายิงประตูไม่ได้นะครับแต่ว่า นาทีนี้เนี่ยผมว่าตอนนี้ ผู้เล่นของ liverpool เนี่ย มีนักเตะที่มีความนิ่งมีความเยือกเย็นแล้วก็เริ่มจับจังหวะทีมได้อย่างแม็กก้า อย่างวัตารุผมมองว่า จุดเหล่านี้นะครับ ถ้าดูแนวรุกที่เพียวๆเลยเนี่ยครับ ก็โอเคว่าซาร่าเนี่ยได้อยู่ทีนี้ถ้าดูในฝั่ง liverpool เนี่ยตอนนี้เนี่ย liverpool เนี่ยเข้ารอบแล้วก็เข้าด้วยสกอร์ที่ผลรวมเนี่ย 11-2 สปาร์ตาปรากอยู่ในรายชื่อประวัติศาสตร์ที่แพ้ให้กับ liverpool เยอะที่สุด ก่อนหน้านี้เนี่ย liverpool เคยทำได้มาก่อนนะครับ ชนะ 11-2 แต่ ในยุคใหม่เนี่ยนะครับก็นี่แหละในยุคของคล็อปเนี่ยนะครับยิงประตูเยอะจริงๆแล้วถ้านักเตะต้องรอดูอาการเนี่ยก็เป็นบ๊อบบี้คลาร์กแต่ผมเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยถึงบ๊อบบี้คลาร์กสมบูรณ์ก็ไม่น่าจะได้ลงเพราะผมดูรายชื่อและ นักเตะของเราเนี่ยที่จะลงเนี่ยอย่างควีปแบรดลีย์ควานซ่า ฟานได โจโกเมสหรือ อาจจะมีอีบูนะครับอีบูเนี่ยดูอาการแล้วนี่เป็นไงนะครับ ถ้าอีบูผ่านได้อีบูก็ลงแล้วก็ทำให้แนวรับเรานี่แกร่งมาก ในแดนกลางเนี่ยผมเชื่อว่าฮาวิลิสวัตารุแล้วก็แมกกาเนี่ยก็น่าจะยืนในแดนกลาง เพราะตอนนี้เนี่ยรอเคอร์ติสโจนจะสมบูรณ์กลับมานักเตะที่ค่อยๆถูกพัฒนาขึ้นมาเนี่ยก็เริ่มเข้ามาปักหลักในแดนกลางในพื้นที่ต่างๆได้แล้ว ที่ผมไล่เนี่ยในเก็บตก มีนักเตะจากอะคาเดมี่ขึ้นมาถึง12คน เป็นตัวเลขที่ผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่เมื่อถึงเวลานะครับการ ลงทุนลงแรงเนี่ยมันก็เริ่มให้เราได้เก็บเกี่ยวจากผลผลิตเหล่านั้นนะครับ แล้วก็ดูจากรายละเอียดเนี่ยนะครับถ้าอีบูพร้อมอีบูก็ออกสตาร์ท แล้วตัวนักที่เจ็บตอนนี้เนี่ยก็กลับมาเอาถ้ามองว่าโมกับโซโบเนี่ย สภาพร่างกายจะมีปัญหาไหมเพราะลงเต็มเกม นั่นก็เป็นบทพิสูจน์ว่าโมกับโซโบสามารถเล่นเต็มเกมได้แล้วก็มีประสิทธิภาพด้วย เพราะทั้งคู่เนี่ยมีผลงานทั้งยิงทั้งแอสซิสต์ นะครับแต่ผมยังไม่ชอบการเคลื่อนที่ของโซโบอยู่บ้างนะครับ แต่โมเนี่ย อันนี้กลายเป็นเหนือชั้นไปแล้วโมเนี่ยเหมือนกับเป็นจอมทัพที่มีจิตวิญญาณมีความเป็นเพชฌฆาตสูงนะครับ ก็ดูจากสถิติที่โมสร้าง ทุกซีซั่นตั้งแต่โมมาอยู่กับ liverpool เนี่ยไม่มีซีซั่นไหนยิงต่ำกว่า 20 ลูก แล้วก็เกมในยุโรปในยูโรป้าที่ชนะสปาร์ตาปรากเนี่ย โมก็ยิงผ่าน 20 ลูกเรียบร้อยแล้วนะครับ36 เกมเท่านั้นเอง ถ้าดูเรื่องความสดผมมองว่าไม่มีปัญหาเพราะ liverpool เนี่ย นำขาดตั้งแต่ 14 นาทีแรก หลังจากนั้นนี่ liverpool เล่นตามจังหวะของตัวเอง ไม่เร่ง แล้วก็ไม่เข้าไป press ให้เปลืองตัวโจโกเมสเนี่ย ก็มีอาการที่ถูกปะทะอยู่นิดหน่อย แต่ผมคิดว่าโจโกเมสเนี่ย น่าจะพร้อมที่จะกลับมาได้นะครับ คิดว่าแดงเดือดเกมนี้เนี่ย มันอยู่ที่ว่าเจ้าบ้านเนี่ย จะเล่นยังไงนะครับ ถ้าเจ้าบ้านเนี่ย พยายามมาอุดแล้ว liverpool ไม่เร่งจนเกินไป ผมมองว่ายังไง liverpool เนี่ยก็สามารถผ่านได้ ในรายการนี้เนี่ย liverpool เนี่ย มีเกมอยู่ข้างหน้าเนี่ยแค่ 3 เกมเท่านั้นเอง ถ้าชนะรวดเนี่ยก็เป็นแชมป์แล้วนะครับ ก็ผ่านเกมนี้ไปก็ได้รอบรองชนะเลิศแล้ว อันนี้ไปเล่นสนามเป็นกลางแล้ว ไม่ต้องกังวลแล้ว จากนั้น ในนัดชิงชนะเลิศก็เล่นสนามเวมบลีย์อยู่แล้ว หลังจากนี้เนี่ยตารางก็ค่อนข้างเป็นใจ เดี๋ยวผมจะไป ทำการวิเคราะห์ โปรแกรมยุโรปนี่แหละ ที่ UCL เนี่ย ผลการจับสลากออกมาเนี่ย เหมือนเขียนสคริปต์ให้ liverpool เลย เพราะดูจากการที่ liverpool เนี่ยโอเคว่าเจอแอตแลนตาเนี่ย อาจจะ ไม่ง่าย แต่ผมมองว่า ทีมที่อยู่ในระดับยูโรป้าเนี่ยไม่มีทีมไหนที่เราจะต้องมาหนักใจมากมายนะ เพราะมันเป็น รายการที่มันสามารถเล่นเหย้าเยือนได้ด้วยนะครับ นี่คือก่อนเกมเดี๋ยวผมไปทำคลิป ที่จะมาวิเคราะห์ว่าผลกระทบจากการจับฉลาก ใน UCL แล้วก็ในยูโรป้าเนี่ยนะครับ จะส่งผลต่อการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกครับ สวัสดีครับ